เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรใน ธรรมะจากภูผาจากหน้าผา ก็เช่นเคยญาติโยมทั้งหลาย บนภูเขาอากาศเย็น ลมเย็น ก็ไม่เคยพลาดเลยว่าวันไหนจะไม่เย็น จะไม่หนาว โดยเฉพาะริมหน้าผาเช่นนี้ มิน่าล่ะพวกเลียงผา เขาถึงอยู่ตามหน้าผา เลียงผาตัวอ้วนๆ เลียงผาตัวโตๆ หรือฝูงเลียงผานี้ เขาชอบอยู่ตามหน้าผา ก็เพราะว่า หน้าผามันเย็นอย่างนี้นะ และที่หลบฝนตามเงื้อมหิน ก็เป็นที่สะดวกตามหน้าผาเพราะว่า เป็นเงื้อมหิน หลบฝนก็ได้ หลบลมก็ดี แถมตามโขดหินนี้ก็จะมีน้ำเวลาฝนตก น้ำขังเป็นหย่อมๆนกได้อาศัย ธรรมชาติบริบูรณ์ สมบูรณ์ ป่าก็มีน้ำก็มี อากาศก็ดี ความสงบก็มากนะ อย่างเช่นนั่งอยู่นี้นะหมอกก็ไหลไป เรียกว่าเป็นเมฆหมอกในยาม เช้าเช้า พอตื่นมายามเช้านี้เหมือนคำว่าความร้อนจะไม่มีเลย เหมือนจะมีแต่ความเย็นฉ่ำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ฉะนั้นบรรยากาศยามเช้านี้จึงดี พระพุทธเจ้าท่านจึงโปรดสัตว์ในตอนเช้า โปรดสัตว์ในตอนเช้านะ ซึ่งเป็นเวลาอันสำคัญ เพราะเป็นช่วงอากาศดี เป็นช่วง ผู้คนตื่นจากหลับไหล ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย การที่เราตื่นขึ้นมาสรรสร้างความดีหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ชีวิตมีชีวา ให้ชีวิตมีความหมายจึงสำคัญ ฉะนั้นในนิวรณ์ ท่านจึงว่าอย่าขี้เกียจขี้คร้าน ทีนิมิทะ ถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉาเนี่ยอย่าให้กิเลสมันครอบงำให้ใจมันเศร้าหมอง อย่าขี้เกียจขี้คลาน และอย่าลังเล ที่จะสรรสร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมี ให้รีบทำรีบสร้าง รีบประพฤติปฏิบัติเสีย ท่านจึงว่าการงานนี้ อย่าย่ออย่าหย่อน อย่าให้มันเสียหาย ทำอะไรก็รีบทำเถอะ ประพฤติปฏิบัติอย่างใดก็รีบประพฤติปฏิบัติเถอะ มัวช้าอยู่ก็เสียเวลาอยู่ มัวช้าอยู่ก็ไม่ได้การ อันนี้หลัก ของศาสนธรรม คำสอนของพระพุทธองค์เป็นอย่างนี้ ถ้าเราน้อมเข้ามาอย่างนี้ ก็จะเป็นการดี นี่เราจะมาพูดในบรรยากาศ ที่เป็นบรรยากาศที่เย็นที่หนาว เรียกว่า มันเย็นมันหนาวโดยเฉพาะโซนริมหน้าผา และหน้าผาที่หันหน้าไปทางทิศใต้เนี่ยไม่ว่าที่ไหน ลมในฤดู ร้อน ฤดูแล้งนี่ จะมาจากทางทิศใต้ ก็จะพัดขึ้นมาทางทิศเหนือ ฉะนั้นกุฏิ หรือที่อยู่หรือถ้ำ ที่อยู่ทางทิศนี้ ก็จะได้รับลมเย็น นี่เลยเรียกว่าอากาศ เป็นที่สบาย เสนาสนะเป็นที่สบาย แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีธรรมะเป็นที่สบาย ความสงบความสบายนี่แหละสำคัญ สงบตรงไหนตรงจิตใจสบายตรงไหนตรงจิตใจ วุ่นวายตรงไหนตรงจิตใจ ทำไมท่านจึงสอนนักสอนหนาเรื่องจิตเรื่องใจนี้ เพราะว่า จิตที่ตั้งไว้ผิดเนี่ย มันจะผิดไปหมดและมันจะไม่รู้ว่ามันผิดด้วยนะ อันนี้สำคัญ จิตที่ตั้งไว้ผิดนี่มันจะผิดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง จึงให้ตั้งจิตไว้ชอบ สัมมาจิตตังสุภาวิตัง ทำจิตให้ชอบให้ดี ให้งาม อาดานะปฏินิสเก อนุปายายเยรตา จิตที่ตั้งไว้ชอบไว้ดีนี้ ก็จะไปไม่ไปยึดถือในสิ่งที่ไม่ควรยึดถือ เพราะว่าความทุกข์นี้ มาจากไหนมาจากความถือผิด เห็นผิดเข้าใจผิด อันนี้คือสิ่งที่จิตมันตั้งไว้ผิด ไปยึดถือผิด ฉะนั้น ความไม่ยึดในสิ่งที่มันผิด รู้จักปล่อยวางมันก็เป็นสุข แต่การไปยึดสิ่งที่มันผิด ถือผิด ความทุกข์ก็ปรากฏขึ้น เพราะว่าสิ่งที่ไม่ควรยึดควรถือก็ไปยึดไปถือ ส่วนสิ่งที่ควรปล่อยวาง อาดานะปฏินิสเกนี่ การรู้จักปล่อยวางนี่ การรู้จักสละ ออก บางอย่างต้องสละออกต้องเอาออก เหมือนเนื้อร้ายในตัวของเรา หรือว่าเหมือนก้อนอะไรในตัวของเราที่เราไม่พึงประสงค์ เราก็พึงสละออกเอาออก อันไหนไม่ดีต้องออกไปจากตัวเรา โดยเฉพาะทางด้านจิตใจให้สังเกต อะไรที่มันเป็นสิ่งกวนจิตกวนใจ อะไรที่เป็นสิ่งกังวลหม่นหมอง อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราหมกมุ่น ท่านจึงว่าเป็นของไม่ดี ท่านจึงว่าทางสองสายนี้อย่าไปเดิน กามสุขัลลิกานุโยค อัตตกิลมัฏฐานุโยค ทางสองแพร่งสองสายนี้ มันไม่ดีนะให้เดินไปตามทางของพระพุทธองค์ ที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย คำว่าทางนี้ไม่ใช่ถนนคือจิต จิตอย่าไปตามเส้นนั้นนะ มันเป็นเส้นๆนะดวงจิตเนี่ย ท่านจึงว่าสายใหญ่ มันเป็นสายเป็นเส้นเป็นทาง มันเป็นเส้นเป็นสายจริงๆดวงจิตนี้ ถ้ามันไปตาม กามสุขัลลิกานุโยค อัตตกิลมัฏฐานุโยค มันก็เป็นคัมโมเป็นของชาวบ้าน ปุถุชนิโกเป็นของปุถุชน อนาริโยเป็นของไม่ประเสริฐ อนันทสันหิโตเป็นของไม่ประกอบด้วยประโยชน์ อันนี้เรียกว่าเส้นสายของจิตไปทางนี้แล้ว ก็จะจมแล้วก็จะหมกมุ่นไป หมกมุ่นไปกับสายทางแบบนี้ หมกมุ่นไปกับสายทางของจิตแบบนี้ นี่จึงให้เราทั้งหลาย ตั้งจิตไว้ชอบ สัมมาจิตตังสุภาวิตัง ตั้งจิตให้ดี ให้ถูกอรรถถูกธรรม ถูกธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธองค์ นี่แหละ ถ้าทำถูกต้องเส้นของจิตมันไปถูกต้อง ชีนาสวาจุติมันโตเตโลเจ ปรินิพพุตาติ ทางสิ้นอาสวะกิเลส มันก็โพล่งขึ้นสว่างขึ้น มันก็เป็นแสงสว่างโพลงขึ้นที่จิตใจของเรา นี่แหละหลัก ที่ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติ ท่านจึงสอนรักษาจิตรักษาใจ พยายามกระทำบำเพ็ญ ให้เกิดความดีงามในจิตใจของตน ยิ่งนัก ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติอย่างยิ่งในจิตใจของเรา นี่คือหลักของพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ให้เรายึดหลักอันนี้ไว้ น้อมหลักอันนี้ไว้สู่จิตใจของเรา นี่เป็นธรรมะที่อาตมานำมาพูด สั้นๆให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดหรอก นะรักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ เอาสั้นๆนี่แหละ แจงหม้อจิ๋วนะ แจงหม้อเล็กๆแต่รสชาติอร่อยดี ถ้าแจงหม้อใหญ่แล้วก็หลงเหลงละ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง เอาแน่นๆเอาเนื้อ ไม่ใช่ว่า มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้มีปัญญา พึงน้อมให้มาให้เกิดเป็นหลักเป็นเจน ในหัวจิตหัวใจของเรา น้อมเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา สัมมาปฏิบัติคือการปฏิบัติดีนี่แหละสำคัญ อะไรจะดีเท่ากับปฏิบัติดีไม่มี อะไรจะขลังเท่ากับเราเป็นคนดีไม่มี ถ้าเราไม่ดีสักอย่างเดียว ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรจะช่วยเราได้สักอย่างก็ไม่มี ถ้าเรามีความดีสักอย่างเดียว อะไรจะทำให้เรา เสียก็ไม่มีเหมือนกัน อันนี้หลักปฏิบัติให้เราน้อมเข้ามา ประพฤติปฏิบัติในกายวาจาใจของเรา จะเป็นมรรคเป็นผลเป็นพระนิพพาน เป็นสิ่งที่ดีงามในจิตใจของเรา นี่แหละชีวิตที่เลิศหรูให้เลิศหรูไปกับธรรมะ ความเลิศหรูในธรรมคือความสันโดษดูสิ ยินดีตามมีตามได้ จะมีมากเท่าไหร่ก็ยินดีเพียงแต่พอดีเท่านั้น อันนี้คือสันโดษ นี่หลักธรรมของพระพุทธองค์นี่ความวิเวกสงัดสงบ ให้มีที่สงบกันบ้างให้รู้จักความสงบกันบ้าง บุญนะมันเกิดจากความสงบถ้าไม่สงบมันไม่เกิดบุญหรอก ไอ้วุ่นวี่วุ่นวายนี่ มันบุญไม่เต็มหรอก บุญเกิด จากความ ปรารถนาพอสมควรอย่าปรารถนาเกิน อะไรมันเกินไปปรารถนาเกินไป อยากจนเกินไป มันเป็นความฝันลมๆแล้งๆ ฝันว่าได้ อยู่บ้าน ที่เป็นทองคำตื่นมา มันก็นอนอยู่ที่นอนห้องเดิมนั่นแหละ ฉะนั้นความฝันอย่าเป็นลมแล้งเกินไปอย่าเป็นความฝันที่เพ้อ พกละเมอเพ้อพกจนเกินไป มันจะเป็นบ้า นี่แหละญาติโยมทั้งหลายการสรรสร้างความดีสิ่งที่ดี จึงมีความสำคัญและการฝึก กายวาจาใจของตน ให้ดี ให้เป็นสัมมาจิตตังสุภาวิตัง ให้จิตมันดีมันงาม ให้วิจิตไปกับศีลกับธรรม อย่าไปวิจิตไปกับโลกอันวิจิตแบบปลอมๆนั้น นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ธรรมะ จึงมีความสำคัญเสมอๆตลอดเวลา พกอะไรก็ไม่เหมือนพกธรรมะนะ ถ้าพกธรรมะไว้กับตัวนี้ มันเป็นความสบายกายสบายใจที่สุดเลย บางทีมีเงินพกไป มีปืนพกไป ก็ไม่สามารถป้องกันอะไรตัวเองได้หรอก มีแต่พาตัวเองไปจอดไปจมไปเป็นไปตายเสียแต่ง่ายๆนั่นแหละ ถ้าเรามีธรรมะเป็นเครื่องพก เราจะพกอะไรเพิ่มเติมก็ไม่เสียหาย เพราะว่าเราไม่ประมาท เพราะว่าเรามีบุญบารมีเป็นเครื่องคุ้มครองรักษา ท่านจึงว่าพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา ก็เราทั้งหลายโย ธรรมจารีกาเยนะวาจา ยุตเจตสา อิเทวนังประสังสันติเปจสเกประโมทดีติ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ประพฤติธรรมด้วยกายวาจาใจของเรา นี่แหละพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญผู้ปฏิบัติอย่างนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไม่ตกต่ำ ย่อมไปสู่พรหมโลก สวรรค์พรหมโลกพระนิพพาน แม้นอยู่ในโลกนี้ อิทะโมทติเปจะโมทติ อยู่ในโลกนี้ก็บันเทิงอยู่ในศีลในธรรม มีความสุขกายสบายใจ มีความรื่นเริง อยู่ในคุณงามความดีจิตใจแจ่มใสเบิกบาน ไม่เศร้าหมอง คันละถึงท่านต้องเป็นต้องตายแล้ว ใจก็ไม่เศร้าหมอง ก็บันเทิงทั้งในโลกนี้ ทั้งในโลกหน้า ความบันเทิงปลอมๆที่เขาดีดเขาดิ้นกันอยู่นั้น มันบันเทิงไม่จริงหรอกใจมันเศร้าหมอง แต่ถ้าบันเทิงจริงๆ <coughs> ใจต้องผ่องใสสะอาด นี่แหละวิถีของธรรม ธรรมวิถีพุทธวิธี ท่านสั่งท่านสอนมาอย่างนี้ ขอให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติตันเต็มกำลังความสามารถเถิด จะเกิดผลอย่างดีงามในจิตใจของเรา นี่แหละผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านขอความสุขความเจริญความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้ อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรแก่เวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร